มาทวนนิดหนึ่งนะจ๊ะ ก่อนที่ พระโพธิสัตว์จะได้รับพุทธพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่งเป็นครั้งแรก นี่ครั้งแรกนะจ๊ะจะต้องจำตรงนี้นะ ว่า ตัวท่านจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์หนึ่งในอนาคต พระโพธิสัตว์ท่านนั้นจะต้องประกอบไปด้วยธรรมอันสำคัญยิ่งประการหนึ่ง นั่นก็คือธรรมสโมธาน ซึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด8ประการ ดังต่อไปนี้คือ เราจะเห็นคุณสมบัติอะไรต่างๆเยอะแยะที่กว่าจะมาเป็นพระบรมศาสดานี่ ไม่ใช่ง่ายเลย นี่นะจ๊ะ ไม่ใช่ง่ายการที่จะเป็นบรมศาสดา จะต้องมีขั้นมีตอนมีอะไรเยอะแยะ ตรงนี้น่าศึกษา เอาไว้สำหรับ เรียนรู้เปรียบเทียบอะไรต่างๆธรรมสโมธานข้อที่หนึ่งได้แก่ ความปรารถนาที่จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ความปรารถนาที่จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ธรรมสโมธานข้อนี้ ถือเป็นสิ่งที่พระโพธิสัตว์จำเป็นจะต้องมี ทั้งนี้ก็เป็นเพราะการได้อัตภาพแห่งความเป็นมนุษย์นั้น ในร่างกายที่เป็นมนุษย์นั้น พระโพธิสัตว์จะสามารถสั่งสมบุญและสร้างบารมี ได้ดียิ่งกว่าการไปเกิดในอัตภาพอื่น เช่นไปเกิดเป็นเทวดาพรหมรูปพรหมหรือ สัตว์เดรัจฉานเป็นต้นนี่นะจ๊ะ เป็นมนุษย์นี่เหมาะสมในการสร้างบารมีอย่างยิ่ง กว่ากายอื่นๆทั้งหมดเลย ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะ การได้อัตภาพแห่งความเป็นมนุษย์นั้น จะทำให้ได้กายหยาบที่มีลักษณะ แข็งแกร่งมากกว่าการได้ไปเกิดในอัตภาพของเหล่าเทวดา พรหมรูปพรหมทั้งหลาย ดังนั้นวัตถุประสงค์หลักของการได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้น ก็เพื่อใช้อัตภาพแห่งความเป็นมนุษย์นี้ สั่งสมบุญสร้างบารมีให้เต็มที่ เต็มกำลังนั่นเอง นี่นะจ๊ะ นี่คือหลักเลย ส่วนการใช้วิบากกรรมอะไรต่างๆไอ้นั่นก็เป็นเรื่องปกติ ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นแต่แม้เจอวิบากกรรมก็ยังต้องสั่งสมบารมี สร้างบารมีไป อย่างนี้นะจ๊ะ วัตถุประสงค์หลักเลย เพราะกายมนุษย์มีตัวถัง ดี เพราะตัวถังดีนี่คือสิ่งที่พญามารกลัวมากนะ หนึ่งกลัวการเกิดมาเป็นมนุษย์ สองกลัว ใจอยู่กับเนื้อกับตัว นี่นะ อยู่ในตำแหน่งที่ตั้ง ดั้งเดิมตำแหน่งเดียวกับผู้รู้เก่าแก่ คือที่ศูนย์กลางกายฐานที่7 สามกลัวการหยุดนิ่ง ตั้งมั่นตรงนั้นเนี่ย นี่กลัวมากเลยนะ กลัวการ เกิดมาเป็นกายมนุษย์ ที่ได้ลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ กลัวการที่ใจอยู่กับเนื้อกับตัว ในตำแหน่งศูนย์กลางกายฐานที่7กลัวการเข้าเดินทางเข้าไปสู่ภายใน ไปเชื่อม กับกายผู้รู้ ดังเดิมนี่นะจ๊ะ กลัวความลับถูกเปิดเผย ความลับของชีวิตถูกเปิดเผย กลัว ว่าพอ ความลับถูกเปิดเผยแล้ว กลัวการ เดินทางเข้าไปสู่จุดหมายปลายทาง เป็นต้นนี้เนาะ กลัว มัชมัชเลย ธรรมสโมธานข้อที่2ได้แก่ ความถึงพร้อมด้วยเพศ ซึ่งการที่พระโพธิสัตว์จะมีโอกาสได้รับพุทธพยากรณ์ จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในนั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่ท่านจะต้องมีเพศ นี่นะจ๊ะ ที่ไม่วิบัติ คือมีเพศที่เป็นสมบัติ หรือไม่เป็นอภัพพบุคคล ไม่เป็นบุคคลผู้อาภัพ นั่นก็คือจะต้องเป็นบุรุษเพศหรือ เพศชายเท่านั้น นี่เนาะ เป็นเพศชายเท่านั้น เพราะยังไม่เคยมีเลยเพศหญิง เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีนอกจากพยายามจะทำให้มันมี ในการแต่งตั้งอะไรเงี้ยนี่นะ โน่นเป็นนี่อะไรต่างๆสารพัด มีมือเยอะแยะ เหมือนปูกันนะ เพราะบางทีก็ไม่รู้ว่ามีของวิเศษอย่างนี้จะเอาไปไว้ตรงไหน มันก็ต้องเอามือมารองรับ สร้างมือเพิ่มพอคิดออกว่าอันนี้ มีเพิ่มขึ้นวันนี้นะเอาอีกพอเดือนหน้าคิดออกเอาอีกมือ ค่อยๆทยอยไปเรื่อย อย่างนี้เนาะ พอพวกที่มาภายหลัง เลยมาทำ CND เอาเพิ่มมือเข้าไปอีก นี้นะ ไปเรื่อยๆแล้วก็ใส่ตำนานเรื่องราวตำนานๆหน่อย แต่โรงเรียนอนุบาลนี่ตามเดี๋ยวเดียวก็ได้ ไม่ต้องนาน <laughs> นั่นก็คือจะต้องเป็นบุรุษเพศหรือเพศชายเท่านั้น only เพราะนั้นใครจะมาเรียกร้องสิทธิเสรีภาพอะไรต่างๆนี่นะ ก็เรียกร้องไปเถิด เพราะกฎกติกาของเขามันมีมันอย่างนี้นะ จับไม่เคยมีอย่างนั้น ในจากบุรุษเพศจะมีรูปร่างลักษณะที่ใกล้เคียงกับลักษณะของกายมหาบุรุษมากที่สุด มีลักษณะใกล้เคียงกับกายดั้งเดิม ส่วนกายของสตรีนั้น ผิดเพี้ยนมาแล้ว เยอะนี่เนาะ อีกทั้งยังเป็นกายที่สามารถสั่งสมบุญสร้างบารมีได้อย่างดีที่สุดอีกด้วย นี่บุรุษเพศ แต่ถ้าไม่ได้ความถึงพร้อมด้วยเพศชาย คือเป็นเพศหญิง เป็นมันดา กระเทย อีเป็นกระเทยกินนะ <laughs> หรือเป็นบุคคลมีสองเพศในคนเดียวกัน ที่เรียกว่าอุปโตพยัญชนก โอ้ พระพุทธองค์ก็จะไม่ทรงพยากรณ์ ความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต แก่พระโพธิสัตว์ท่านนั้นอย่างเด็ดขาด หมายความว่าที่ผ่านมาเนี่ย ก็ตั้งความปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สร้างบารมีอย่างถูกหลักวิชา แต่พอดีมีบางชาติที่ วิบากกรรมกาเมเจ้าชื่อส่งผลให้มา เป็นเพศหญิงมันดอกหรือกระเทยอะไรต่างๆ หรืออุปโตพยัญชนก ก็ไม่พยากรณ์ นี่นะจ๊ะ แม้มีผังเดิม ที่มา ต้องปัจจุบัน ถึงพร้อมด้วย จะไปเอาอดีตบุรุษเพศไม่ได้ นี่เนาะ แถวแถวนี้แหละ นี่นะ เอาอดีตที่ผิดพลาดลืมให้หมดนะ <laughs> นี่ไง ธรรมสโมธานเป็นธรรมอันสำคัญยิ่ง ที่จะยืนยันว่าพระโพธิสัตว์จะได้รับพุทธพยากรณ์ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต ข้อที่3ได้แก่ความถึงพร้อมด้วยเหตุ หมายความว่าพระโพธิสัตว์ จะต้องมีอุปนิสัยแห่งความเป็นพระอรหันต์ ในขันธสันดานอย่างแรงกล้า จึงจะมีโอกาสได้รับพุทธพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ แต่ถ้าหากว่าอุปนิสัยแห่งความเป็นพระอรหันต์ของท่านยังไม่เกิดขึ้น หรือแม้เกิดขึ้นแล้วแต่อุปนิสัยแห่งความเป็นพระอรหันต์ในขันธสันดานยังไม่แก่กล้า พระพุทธองค์ก็จะไม่ทรงพยากรณ์ความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต ให้แก่พระโพธิสัตว์ท่านนั้นอย่างเด็ดขาด อุปนิสัยความเป็นพระอรหันต์ความกำลังบารมีเนี่ย แก่รอบที่จะเป็นพระอรหันต์ได้ ใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
แต่เลือกที่จะยังไม่เป็น นี่ไง บรมโพธิสัตว์จะเป็นพระอรหันต์เมื่อไหร่ก็ได้ แต่ไม่เป็น อยากจะเป็นยิ่งกว่านั้นนี่เนาะ ไม่อยากเป็นนักเรียน อยากจะเป็นพระบรมครู ด้วยความที่พระโพธิสัตว์มีอุปนิสัยแห่งความเป็นพระอรหันต์ ในขันธสันดานอย่างแรงกล้านี้เอง ขันธสันดานไม่ใช่คำหยาบนะจ๊ะ แต่เอามาใช้ซะหยองกันไปเลย มันแปลว่าอะไรนะจ๊ะ
อุปนิสัยที่นอนเนื่องอยู่ในใจมาข้ามภพข้ามชาติครับ
อุปนิสัยส่วนลึก ก้นบึ้งแห่ง อุปนิสัย อัธยาศัย จึงเป็นผลทำให้เมื่อท่านได้มีโอกาสฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้ว ท่านยังสามารถตรองตามธรรมของพระพุทธองค์ ที่ทรงแสดงได้อย่างง่ายดาย คือ มีฐานแห่งความรู้พอที่จะรองรับคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือพยายามนึกตามอ๋ออย่างนี้อย่างนี้เลย เข้าใจอะไรเงี้ย อีกทั้งยังพร้อมที่จะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ณบัดเดี๋ยวนั้นได้อีกด้วย แต่เลือกที่จะยังไม่เป็น เลือกที่จะเป็น อย่างผู้แสดงธรรม อย่างนี้นะจ๊ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยความตั้งใจเดิมของพระโพธิสัตว์ ที่ไม่ได้มีความปรารถนาเพียงแค่การได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ เพราะในใจของท่านมีความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น มีผู้ไปถามพระเดชคุณหลวงปู่ของเราเหมือนกันนะ ทำไมท่านไม่เป็นพระอรหันต์ ท่านก็ว่าเป็นเมื่อไหร่ก็เป็นได้ บรมโพธิสัตว์ มุ่งไว้ยิ่งกว่านั้น นี่เนาะ บรมโพธิสัตว์จะเป็นเมื่อไหร่ก็เป็นได้ พระอรหันต์ แต่เลือกที่จะไม่เป็นนะ เลือกที่จะไปปราบมาร เพราะในใจท่านมีความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นนั่นก็คือ การได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต โดยเหตุนี้เองเมื่อพระโพธิสัตว์ได้ฟังธรรม จากพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ท่านยังไม่ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในตอนนั้นนั่นเอง เหมือนท่านอชิตภิกขุ ที่ พร้อมที่จะเป็นพระอรหันต์ ที่ได้รับพุทธพยากรณ์ จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ ยังไม่เป็น จะเป็นพระศรีอริยเมตไตรนี่นะจ๊ะ ดังนั้นธรรมสโมธานข้อนี้ คือการที่พระโพธิสัตว์มีอุปนิสัย แห่งความเป็นพระอรหันต์ในขันธสันดานอย่างแรงกล้า จึงเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงการเตรียมตัวของพระโพธิสัตว์ ก่อนที่ท่านจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต โดยที่ท่านจะต้องเป็นผู้ที่มีความตั้งใจฝึกฝนอบรมตนเอง มีความเพียรพยายามและก็สั่งสมบุญ สร้างบารมีมาอย่างตลอดต่อเนื่อง ชนิดที่เรียกว่าแม้จะแลกด้วยชีวิตก็ยอมนี่นะจ๊ะ แม้จะแลกด้วยชีวิตก็ยอม ที่ครูไม่ใหญ่ชอบมากเลยนี่นะ มัน make sense ดีเนี่ยกว่าจะมาเป็นพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่เดิมก็เป็นปุถุชน คนมีกิเลสหนาปัญญาหยาบอย่างเช่นพวกเรา แล้วก็ค่อยฝึกตนตนหิบำเพ็ญตบะ พัฒนาตนเอง เรื่อยๆมา จนกระทั่ง ความบริสุทธิ์บริบูรณ์แก่กล้ามากขึ้น ถึงจุดที่จะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บพ่วงมาอะไรเสกมาเลยกันนี่ นี่เนาะ ไม่ใช่เป็นอย่างนั้นเนาะ ธรรมสโมธานข้อที่สี่ ได้แก่การได้เกิดมาพบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำหรับธรรมสโมธานข้อนี้ถือเป็นโอกาสอันสำคัญยิ่ง ที่จะทำให้พระโพธิสัตว์ ได้มีโอกาสสั่งสมบุญครั้งใหญ่ พร้อมทั้งตั้งความปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อหน้าพระพักตร์ของพระพุทธองค์ อย่างสมมติหัวหน้าชั้นอยากจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต หัวหน้าชั้นต้องหายใจ ให้ยาวก็ต้องไปถึงยุคหน้า
ครับ
ที่พระศรีอริยเมตไตรบังเกิดขึ้น
ครับผม
แล้วก็ไปตั้งความปรารถนา
ครับ
อย่างนี้นะจ๊ะ ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ และเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรวจดูความสำเร็จแห่งความปรารถนา ดูกำลังบุญบารมี ของพระโพธิสัตว์ด้วยอนาคตังสญาณแล้ว พระองค์ก็จะทรงพยากรณ์ ความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต แก่พระโพธิสัตว์ท่านนั้น
ครับ
ซึ่ง คำพุทธพยากรณ์นั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น
อ๋อ
ไม่รับฝากใครมาอย่างเงี้ย
ครับ เออ
ไม่รับฝากนะ ว่านี่ท่านฝากมาบอกว่าหัวหน้าฉันจะ อย่างนั้นอย่างนี้นี่นะจ๊ะ ไม่อย่างนี้ไม่ได้นะจ๊ะ ต้องเฉพาะพระพักตร์
ครับผม
แต่ถ้าอย่างนี้ฝากได้ มาเอาสักองค์สิ อย่างนี้นะ อย่างนี้ฝากได้บอกไปชวนกันต่อๆนะ
ครับผม
นี่ องค์ลงอย่างนี้นะ องค์ลงกันสักองค์เนาะ
ครับผม
ด้วยเหตุนี้เองการได้เกิดมาพบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง สำหรับพระโพธิสัตว์ ผู้มีความปรารถนา ที่จะบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เพราะถ้าหากพระโพธิสัตว์ได้พบแต่พระปัจเจกพุทธเจ้า หรือพระอรหันตเจ้าทั้งหลาย หรือได้พบแต่สถานที่อันเป็นสิ่งแทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาทิเช่น พระเจดีย์หรือต้นโพเป็นต้นแล้ว <laughs> แม้พระโพธิสัตว์จะมีความเลื่อมใสมากเพียงใด ตั้งความปรารถนาต่อหน้า แต่ก็ไม่ได้รับ พุทธวิทยากร นี่นะจ๊ะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ สมมติไปตั้งอยู่ที่ใต้ต้นโพเนี่ย แล้วคอย <laughs> ฟัง เสียงพุทธวิทยากร ไม่ได้ยิน นี่นะจ๊ะ ไม่ได้ยินนี่จ้ะ